เจ้าหมอนั่น พิซซ่าเมื่อไหร่จะมากันนะฉันอยากจะเริ่มปาร์ตี้อยู่แล้ว
รอแป๊บดิ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้อมาแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันเปิดประตูเอง
ฉันมาแล้วเพื่อนปาร์ตี้กันนะทุกคน โอ้ โอ้ โอ้
พิซซ่านายทำอะไรอยู่อ่ะ
ฉันสูบบุหรี่อยู่นะ นายไม่เห็นเหรอ ลองหน่อยไหม
ไม่อ่ะ มันไม่ดีอ่ะ
เพื่อนฉันก็สูบมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ลองหน่อยนะ นายจะชอบนะ
ชื่อมันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นยาเสพติดอ่ะ มันไม่ดีอ่ะ มันทั้งผิดกฎหมายบางชนิดด้วยนะ แล้วก็มีโทษร้ายแรงมากเลย
ใช่แล้วพิซซ่าฉันว่านายเนี่ยเลิกดีกว่านะ เราไปสนุกกับปาร์ตี้กันดีกว่านะ
ไป
จริงด้วย ฉันขอโทษทุกคน ต่อจากนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว กันเถอะ
ดีแล้วล่ะเพื่อน สวัสดีพิซซ่านายมาเร็วจังเลยนะ เพื่อนเลยไม่มาเลยอ่ะ
ฉันจะมาก่อนเวลาอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะพิซซ่านายสูบบุหรี่อย่างนั้นเหรอ
ฉันพยายามนะปอย แต่ว่ามันก็เลิกไม่ได้จริงว่ะ
พิซซ่าใช้เวลาหยุดดีกว่านะเราจะตายแล้วนะ
บ้าเลยจะได้ช่วยพวกนายแต่แรก ขอโทษนะ
พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่า